สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาสวนผักเนาะจ้ะ ปลูกผักเนาะจ้ะ ปลูกผักเมืองนอก เขาเจ้าพากันปลูกแบบใด อันนี้ก็เป็นสวนที่มินอาเฮ็ดกับแม่ย่าเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกวัง อันนี้ได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นหยังเฮาคือเอาผ้ายางมาปู เพราะว่าหนึ่ง คุมหญ้าเนาะจ้ะ แล้วก็สอง เฮาสิบ่ได้หดน้ำหลายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วมันก็สิ ผักก็สิใหญ่ไวค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดแปลงผัก มื้อนี้ฝนสิตกก็เลยสิมาปลูกผักไทยอีก อันนี้ต้นเพิ่งปลูกแล้วจ้ะ มินอาเพิ่งปลูก ต้นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ค่ะ เบิ่งดอกเต็มอยู่ ซื้อมาติดพร้อมกินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่เฮา อันนี้หม่องแปลงอีกหม่องหนึ่ง หม่องนี้พ่อปู่ลาวสิเอาดินมาถมนะจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง อันนี้คือต้นหมากอร่อยนะคะ ปีกายปลูกไว้ข้างหน้า เพิ่นก็เลยย้ายมาข้างหลังให้ อันนี้ก็ต้นผักเกษตรมินอานะคะพี่น้อง ลาวยังบ่ทันได้ติดดอก แต่ว่าบ่ตายเด้นี่จ้ะ เอามาตั้งแต่บ้าน มาฝังไว้ มันยังหนาวเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้า หม่องนี้ นี่แหละค่ะ หม่องเคลียร์พื้นที่ อันนี้ก็ปลูกหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่แล้วก็ผักแป้นเฮา นี่ค่ะ มินอาเพิ่งเฮ็ดเสร็จค่ะ พี่น้อง เฮาสิเฮ็ด ปลูกผักขาก็เอามาเนาะค่ะ ผักขากับไอ้ต้นอิหยังก็ใบบัวบกเนาะค่ะ หม่องนี้เฮาสิปลูกบักถั่วเนาะค่ะพี่น้อง ข้างหลังเฮาก็สิเฮ็ดเลี้ยงไก่ อันนี้คือลงแล้วนะคะ ลงถั่วกับลงถั่วพูค่ะ นี่ค่ะ ถั่วพูกับมะระขี้นกเนาะค่ะ ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้น กินคนเดียวพี่น้อง อันนี้พ่อปู่ลาวเลี้ยงไก่ดอกค่ะ ไก่ไข่เนาะค่ะ ได้กินย้อนอยู่ค่ะ นี่ไก่หม่องออก มันออกกัน มันออกไข่ไหมค่ะ มันออกลูกไหม ลักออกลูก บ่รู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่เฮาลักออกลูกเนาะจ้ะ มันไข่ ปกติเอาไข่มากิน บัดนี้ลักเบาะก็บ่รู้จัก สามสี่โตอยู่ค่ะ นี่ค่ะลูก ได้ทั้ง เฮาบ่ได้ซื้อไก่จักเทื่อเด้อจ้ะ นี่เลย ลาวลักเบาะ บัดนี้ไก่มันก็ใหญ่ มันใหญ่ขึ้นอีก ก็เลี้ยงพอได้กินไข่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิด อันนี้มีนาเพิ่งเอาตะไคร้มาลงค่ะพี่น้อง ตะไคร้ นี่ดิต้นผักเกษตรเฮาอีกต้นหนึ่ง มันยังหนาวค่ะ อันนี้ต้นผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก บ่รู้ว่าสิยังบ่ แต่ว่าโคนยังบ่ทันได้ตายเนาะจ้ะ ยังอันนี้อยู่ มันหนาวค่ะพี่น้อง ก็เอาลองมาปลูกเบิ่ง ผักเกษตร แล้วก็ อันนี้เป็นบักทันเนาะค่ะ ลาวว่ายังบ่ทันได้เอาอิหยังลงตรงนี้ ลาวสิเอารถลงมาถมนะคะ อันนี้ก็ผักอิหยังดอกแม่ย่าลาวปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านๆ วิถี เบิ่งสิพาเฮ็ด เอาผ้าดิน เอาผ้าคลุมเนาะค่ะ เฮาเอาปุ๋ย มันเป็นแบบว่าปุ๋ยขี้ฝุ่น พวกแบบขี้ไก่ มูลไก่อิหยังเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เฮาก็เอามาลงดินแล้วมาค่ะ วันนี้ก็สิเอาผ้ายางคลุมนะคะ ไปจ้า ไปเฮ็ดแปลงผักต่อ มื้อนี้ฝนสิตกก็เลยสิได้ฟ้าวเฮ็ดค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากที่เฮาบ่ทันได้ลงดินลงอิหยังเนาะจ้ะ ยังเป็นแปนอยู่ พอปลูกผักปุ๊บเขียวปั๊บนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ ไปปลูกกัน